สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาล้างถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันอันนี้ก็คือว่ามันมีปัญหาก็คือว่าลูกค้าได้ ใส่ น้ำยาอะไรสักอย่างลงไป ในถังนะครับ แล้วทีนี้ มันก็เลยทำให้น้ำมันนะครับ น้ำมันเป็นวุ้นนะครับ น้ำมันเป็นวุ้นเป็นเมือกนะครับ แล้วทีนี้มันก็ทำให้ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่า น้ำมันที่เป็นเมือกเนี่ยมันจะไปเกาะอยู่ตามผนังของท่อนะครับท่อน้ำมันนะครับ แล้วก็คาบูนะครับทำให้น้ำมันตันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการล้างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะใช้หินนะครับ ใช้กรวดนะครับ ใช้กรวดในการใส่เข้าไปนะครับ อันดับแรกเราก็จะ ร่อนกรวดนะครับ เอาที่มัน ไม่ได้เล็กลงออกไปนะครับ เราเอาแต่เม็ดใหญ่ๆนะครับ เม็ดใหญ่ๆพอนะครับแล้วเราก็เอามาใส่แบบนี้เลย ใส่ไปข้างในนะครับ เพื่อที่เราจะได้ล้างถังนะครับ ถ้าเราไม่ใส่กรวดเนี่ยมันจะล้างไม่สะอาด ใส่กรวดแล้วเดี๋ยวเราก็เทกรวดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แฟบลงไป นี่แฟบนะครับเพื่อน ลูกค้านะครับใส่ สารเคมีนะครับปนลงไป ถ้าเราไม่ล้างนี่มันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราถ่ายแค่น้ำมันเนี่ยมันก็ยังเกาะอยู่ตามผนังนะครับ มันก็จะใช้ไม่ได้อยู่ดี ก็เลยได้ทำการ ถอดมาล้างนะครับ กรณีที่ถังเราเป็นสนิมนะครับเราก็สามารถล้างแบบนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาก้อนหินออกนะครับ ออกเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดนะครับ ตากแดด ระหว่างที่ตากแดดเราก็เอาชโลมน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ ถ้าเราไม่ชโลมน้ำมันมันจะเป็นสนิมได้ ปัญหาของมันก็คือน้ำมันเป็นเมือกนะครับ น้ำมันเป็นเมือก น้ำมันเป็นเมือก แล้วทีนี้มันก็จะทำให้น้ำมันนะครับ ไม่สามารถที่จะไหลเข้าไปในคาบู ไม่สามารถที่จะไหลเข้าไปในคาบูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำเปล่าอีกทีนึง กรณีที่ถัง เป็นสนิมนะครับ เราก็สามารถ ล้างแบบนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เขย่าออกให้หมดนะครับเพื่อน นี่นะครับ ตอนนี้คือเม็ดกรวดเนี่ยออกหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะล้างน้ำเปล่านะครับ ให้มันสะอาดนะครับ สาเหตุเนื่องจากว่า ลูกค้านะครับ เอาน้ำมันใส่กิลอนนะครับ กิลอนที่เป็นสารเคมีอะไรสักอย่างนะครับ แล้วทีนี้เอามาใส่รถนะครับ พอใส่รถแล้วน้ำมันเป็นเมือกนะครับ มันไม่สามารถที่จะใช้ได้เลย เป็นเมือกเป็นวุ้นคล้ายๆเยลลี่ครับ มันก็จะทำให้พวกไส้กรองตันแล้วก็ คาบูตันนะครับรูน้ำมันตัน สตาร์ทไม่ได้นะครับ รถมันไม่ได้เป็นไรนะครับแต่ว่ามันเป็นที่น้ำมันมีปัญหานะครับ เอาละรอบสุดท้ายแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแดดนะครับระหว่างตากแดดเราต้องซับน้ำมันเราต้องซับน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เอาน้ำมัน เครื่องชโลมนี้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ <coughs> นี่เลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ น้ำมันเนี่ยมันจะมีเมือกนะครับมันจะมีมัน นี่ครับตรงก้นนะครับมันจะเป็นเมือกนะครับ เมื่อตัวนี้มันจะ เวลาที่เมือกพวกนี้มันอยู่ในคาบูเนี่ยมันจะตันมันจะทำให้รูคาบูตันนะครับแล้วก็ ไส้กรองนะครับไส้กรองน้ำมันตันนะครับ อันนี้คือผมถ่ายน้ำมันออกไป2รอบแล้วนะครับมันก็ยังเป็นอยู่ นะครับก็เลยได้ทำการล้างถังเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะซับน้ำออกก่อนนะครับ นี่เลยผมใช้ฟองน้ำซับนะครับ
ใช้ฟองน้ำซับนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ซับให้แห้งเนี่ยมันจะเป็นสนิมได้นะครับ ปกติถังน้ำมันเนี่ยเขาจะเคลือบกันสนิมไว้แล้วนะครับแล้วก็ แต่ถ้ามันโดนน้ำขังอยู่นานเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับแต่ถ้าน้ำขังแป๊บเดียวไม่เป็นไร น้ำขังแป๊บเดียวนี่ก็ สามารถเอาออกได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าน้ำขังนานเนี่ยมันก็จะเป็นสนิมได้นะครับ อันนี้ผมก็จะซับน้ำมันให้ซับน้ำออก
พวกนี้อะไรสักอย่างพวกนี้มันจะทำให้น้ำมันเราเสียนะครับ แล้วเราต้องมาล้างถังแบบนี้ นะครับ เวลาที่ใช้เนี่ยให้เราเป็นน้ำมัน เป็นแกลลอนน้ำมันก็ดีนะครับแกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับมันก็จะทำให้รถไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นพวกแกลลอน น้ำยาล้างจานหรือว่า พวก สารเคมีบางอย่างอะไรที่เราไม่รู้จักนะครับมันก็จะทำให้น้ำมันเป็นคราบนะครับ เป็นเมือก อันนี้นี่ น้ำมันเป็นเมือกนะครับไปอุดตันคาบู พวกน้ำถ้ามันอยู่ในถังนานเนี่ยมันจะทำให้ถังเป็นสนิมได้นะครับเพื่อนๆให้เราใช้ ตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็ใช้ลมเป่า ถ้าไม่มีลมก็คงต้องตากแดดแล้วก็เอาผ้าซับน้ำนะครับให้มันแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันนะครับ ไปนิดนึงนะครับอันนี้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับเพื่อนๆ ใส่ไปเคลือบไว้ นะครับไปเคลือบชั้นผิวไว้นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราตากแดดไปสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับให้มันแห้งเสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ นี่เลยครับคันนี้เลย คันนี้เลยนะครับ มันมีปัญหาก็คือว่า ลูกค้าเอา น้ำมันเครื่องนะครับใส่แกลลอนอะไรสักอย่างนะครับมันเลยทำให้น้ำมันเป็นเมือกนะครับน้ำมันเป็นเมือก น้ำมันเป็นเมือกออกมาเลยนะครับแบบนี้เลยดูสิครับ นี่ครับ น้ำมันเป็นเมือกแล้วทีนี้มันไปกองมันไปอุดตัน เป็นเมือกแล้วมันไปก็ไปอุดตันตรงบริเวณไส้กรองนะครับทำให้น้ำมันไม่ไหล นะครับ ต้องได้ทำการล้างถังนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการนะครับตากแดดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือว่ามันแห้งแล้วนะครับตากแดดไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับแห้งแล้วนะครับดูสิครับยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับยังร้อนอุ่นๆอยู่เลย นะครับไม่มีนะครับไม่มีคราบน้ำเลยนะครับไม่มีคราบน้ำไม่มีคราบของสารเคมีนะครับ คันนี้มันไม่ได้เป็นสนิมนะครับ มันไปลูกค้าเอาอะไรใส่เข้าไปในถังไม่แน่ใจนะครับทำให้น้ำมันเป็นเมือกนะครับ แล้วมันก็ไปอุดตันกับ ท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ของท่อน้ำมันแล้วก็ท่อคาบูนะครับทำให้รถสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับคันนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็คือ นะครับล้างถังน้ำมันนะครับล้างถังน้ำมันเบื้องต้นเราได้ทำการล้างคาบูแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันยังมีปัญหาที่ถังน้ำมันนะครับ เพราะว่า น้ำมันมันเป็นเมือกอยู่นะครับ ก็เลยได้ทำการล้างถังนะครับ ดูสิครับเงาแวบเลย ดูสิครับเงาแวบเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำไว้แค่นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ถังเรามีปัญหานะครับ ก็ให้เราใช้กรวดนะครับ ใช้กรวดแล้วก็แฟบนะครับ สามารถล้างได้เลยนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ สวัสดีครับ